วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก นายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธิน อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก นายแพทย์ขวัญชัย วิสิทธานนท์ และนายแพทย์เทวัญ ธานีรัตน์ รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรกรม ร่วมให้การต้อนรับ คณะกรรมการผู้ตรวจประเมินรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ ณ พื้นที่ปฏิบัติงาน ประจำปี พุทธศักราช 2567 หมวด 5 ด้านบุคลากร นำโดยนายจาดุล อภิชาติบุตร เป็นประธานคณะกรรมการผู้ตรวจประเมิน พร้อมด้วย นางสาวดารัตน์ บริพันธกุล และนางอุไรวรรณ โชติกำธร เป็นคณะกรรมการผู้ตรวจประเมิน ซึ่งการตรวจเยี่ยมของคณะกรรมการผู้ตรวจประเมินในครั้งนี้ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้จัดนิทรรศการนำเสนอผลงานที่โดดเด่นของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้แก่ การบริหารทรัพยากรบุคคลอย่างมืออาชีพ ผลงานวิชาการคุณภาพ การพัฒนาความรู้บุคลากร นวัตกรรมผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร โครงการพัฒนาแพลตฟอร์มการดูแลสุขภาพด้วยการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรอัจฉริยะ การดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองระยะกลาง โครงการอาหารเป็นยา และการนวดกระตุ้นการกลืน การกดจุดสะท้อนเท้า และการฝังเข็มตามหลักการแพทย์แผนจีน นอกจากนี้ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้ร่วมรับฟังข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการผู้ตรวจประเมิน เพื่อนำไปขับเคลื่อนและพัฒนาองค์กรต่อไป